โรงเรียนเทศบาลสองวัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร สังกัดเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ ห้า ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นก่อนประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน ห้าร้อยสามสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของนายณัฐวุฒิมุ่งเสรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสมใจคำโท รองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สามสิบหก คน โรงเรียนเทศบาลสองวัดอ้อมใหญ่ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม สุขภาพดี มีจิตสำนึกในความเป็นไทย มีความสามัคคี เป็นคนดี คนเก่ง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข
ปรัชญา ปัญญาโลกะสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญ คุณธรรมดี มีความรู้ เชิดชูวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสุขภาพ เอกลักษณ์ ภูมิทัศน์สะอาดตา มุ่งพัฒนาคุณธรรม สานสัมพันธ์ชุมชน อัตลักษณ์ ว่างามตามด้วยรอยยิ้ม สีประจำโรงเรียน ชมพูฟ้า
การจัดการศึกษาระดับชั้นปฐมวัยของโรงเรียนเทศบาลสองวัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร
ช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี ถือเป็นหน้าต่างแห่งโอกาส ที่สมองของมนุษย์จะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วที่สุด และเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างบุคลิกภาพและความสำเร็จในอนาคต ดังนั้น
การจัดการศึกษาประถมวัยจึงมีส่วนสำคัญยิ่งในการพัฒนาเด็กทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างเป็นองค์รวมและสมดุลครบทุกด้าน ผ่านการเล่นอย่างมีความหมาย นอกจากนี้ยังต้องสอดคล้องกับการทำงานของสมอง การเสริมสร้างทักษะการคิดที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตในอนาคต ในโรงเรียน ครูไม่ใช่เพียงผู้สอน แต่คือผู้สร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวก สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กทุกคน ทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ กล้าที่จะลองผิดลองถูก ใช้คำถามปลายเปิดเพื่อกระตุ้นให้เด็กคิดต่อยอด และหาทางออกด้วยตนเอง โรงเรียนเทศบาลสองวัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร จึงออกแบบการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ผ่านการบูรณาการทักษะสมองเข้ากับกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม เพื่อพัฒนาทักษะทางสมองดังนี้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระตามจังหวะ โดยใช้เสียงเพลง ทำคล้องจอง เครื่องเคาะจังหวะ และอุปกรณ์อื่นๆมาประกอบการเคลื่อนไหว กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ ทักษะการฟัง การพูด การสังเกต การคิดแก้ปัญหา การใช้เหตุผลและปฏิบัติการทดลอง โดยการฝึกปฏิบัติร่วมกัน และการทำงานเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องที่ได้เรียนรู้ มากกว่าเนื้อหา เมื่อเกิดการเรียนรู้ตามกระบวนการ จะทำให้เด็กเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหานั้นๆด้วยตนเอง กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ และความริเริ่ม การรับรู้เกี่ยวกับความงาม และส่งเสริมกระตุ้นให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ตามความรู้สึก โดยใช้ศิลปะ เช่น การวาดภาพ ระบายสี การปั้น การพิมพ์ภาพ การพับ การตัด และการฉีกปะ เป็นต้น กิจกรรมเสรี กิจกรรมการเล่นตามมุม เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นกับสื่อและเครื่องเล่นอย่างอิสระตามมุมประสบการณ์ ซึ่งพื้นที่หรือมุมต่างๆเหล่านี้ เด็กมีโอกาสเลือกเล่นได้อย่างเสรีตามความสนใจและความต้องการของเด็ก ทั้งเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่มย่อย กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้ออกไปนอกห้องเรียน ไปสู่สนามเด็กเล่นทั้งที่บริเวณกลางแจ้ง และในร่ม เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกาย ออกกำลัง และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก กิจกรรมเกมการศึกษา เกมการศึกษา เป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา ช่วยส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้เป็นพื้นฐานการศึกษา รู้จักสังเกต คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสี รูปร่าง จำนวน ประเภท และความสัมพันธ์เกี่ยวกับพื้นที่ ระยะ มีกฎเกณฑ์กติกาง่ายๆ เด็กสามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มได้ การเรียนรู้ผ่านการเล่น การลงมือทำ และการได้สัมผัสจับต้องของจริง ช่วยให้เด็กๆได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย เพื่อเป็นฐานในการเชื่อมโยงความรู้ และการสร้างโอกาสให้เด็กค้นพบและเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ภายใต้บรรยากาศที่มีความสุข สงบ และเพลิดเพลิน มีความพร้อมที่จะรองรับการเรียนรู้ และสร้างพื้นฐานที่ดีตั้งแต่วัยเด็ก กิจกรรมหลัก หก กิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย ไม่เพียงตอบสนองต่อพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์และสังคมเท่านั้น แต่ยังเป็นฐานรากที่สำคัญในการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ อย่างรอบด้าน การเคลื่อนไหวและจังหวะ ช่วยเสริมความจำและความยืดหยุ่นความคิด กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ช่วยพัฒนาการฟังและการจัดระบบความคิด กิจกรรมสร้างสรรค์ ส่งเสริมความคิดริเริ่มและความภาคเพียร การเล่นเสรี ฝึกการวางแผนและควบคุมตนเอง กิจกรรมกลางแจ้ง ส่งเสริมการควบคุมอารมณ์และความรับผิดชอบ และเกมการศึกษา ช่วยพัฒนาการคิดเชิงเหตุผลและการรอคอยอย่างมีเป้าหมาย หากเด็กได้รับการจัดประสบการณ์เหล่านี้อย่างต่อเนื่อง เด็กจะเติบโตเป็นผู้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การควบคุมตนเอง และความสามารถในการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นทักษะชีวิตที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้และการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
การจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
โรงเรียนเทศบาลสอง วัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร ได้จัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้ ทักษะ สมรรถนะสำคัญ และมุ่งเน้นปลูกฝังให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อันดีงาม พร้อมเรียนรู้และดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข
มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งทางร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และเป็นพลเมืองโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐานทั้งยังมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มตามศักยภาพ โดยครูผู้สอนออกแบบการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การลงมือปฏิบัติ การจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้มีทักษะที่แสดงถึงสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ห้า ด้าน อันได้แก่ด้านความสามารถในการสื่อสาร สามารถในการรับและส่งสาร ใช้ภาษาถ่ายทอดความคิด ความรู้ ความเข้าใจ ความรู้สึก และทัศนะของตนเอง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและประสบการณ์ ด้านความสามารถในการคิด สามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ การคิดอย่างสร้างสรรค์ เพื่อนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ ด้านความสามารถในการแก้ปัญหา บนพื้นฐานของหลักเหตุผล คุณธรรม ประยุกต์ความรู้มาใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหา รวมทั้งมีการตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง มีเหตุผล ด้านความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ผู้เรียนจะสามารถนำกระบวนการต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม และด้านการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม สร้างสรรค์ เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในห้องเรียนที่หลากหลาย จะฝึกให้ผู้เรียนได้คิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ส่งเสริมทักษะการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการคิดอย่างมีเหตุผล นอกจากนี้ สถานศึกษายังมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง แปด ประการ โดยมีการสอดแทรกในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมของสถานศึกษาทั้งภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อให้เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา และมาตรฐานการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
สถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เป็นไปตามสภาพจริง และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ใช้วิธีการประเมินที่หลากหลาย เพื่อนำผลไปพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศ และติดตามอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ สถานศึกษาได้ส่งเสริมการเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เชื่อมโยงความรู้กับชีวิตประจำวัน ฝึกทักษะชีวิต ความรับผิดชอบ วินัย และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีคุณธรรม สถานศึกษาดำเนินงานโดยอาศัยความร่วมมือของครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นผู้เรียนรู้ มีคุณธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม พร้อมทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์
โรงเรียนเทศบาลสอง วัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร มุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพรอบด้าน โดยการบริหารจัดการศึกษาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง พร้อมเติบโตอย่างมีคุณภาพในสังคม
นอกจากนี้ สถานศึกษายังมีแผนงานด้านการส่งเสริมพัฒนาในด้านต่างๆ ส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียน ผู้เรียนมีสุขภาพอนามัยที่ดี ทั้งยังมีการดำเนินงานด้านการพัฒนาครู และบุคลากรด้านการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมการใช้สื่อ อุปกรณ์ เทคโนโลยีที่ทันสมัย หลากหลาย เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
โรงเรียนเทศบาลสองวัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร มุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพรอบด้าน โดยการบริหารจัดการศึกษาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และยุทธศาสตร์ เป็นไปตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ซึ่งนำมาสู่การได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ